ที่ครับผมกับช่องโก๋แก่ Channel พายุเข้าเกาหลีพี่น้อง ว่านฝนตกเบิดมื้อครับผม มื้อนี้ลมครับผม ลมแฮงมาก เบิ่งน้ำพี่น้อง
พยานมา
ว่านฝนตกเบิดมื้อครับผม ว่าอยู่ภาคใต้มันน้ำท่วมยังไงวะ
แต่ของภาคใต้
แต่ว่ามื้อนี้ลมครับผม ลมแบบลมแฮงมาก ขนาดขี่จักรยานแบบจนเซอะ
มันเป่าไปเลยเนาะ
เออ จากน้ำใสๆพี่น้อง ถ้าตกมาอีกมื้อหนึ่งนี่ผมว่าสิ
ที่ยังไม่ถ่วมมากของหมด
คือไปทางนี้บ่ได้นี่ ว่านก็ให้เถ้าแก่มารับครับผม
ที่ยังมันเออขึ้นมาข้างบนไหม
เมื่อวานนี่น่าจะท่วมขึ้นมานี่
เพราะว่ามันเคยท่วม แต่ยาก น้ำเป็นตาย้านเนาะ
ลมก็ลมแฮงครับผม โอ้ ลมอยู่เบิดมื้อเลย
นอนอยู่ห้องยังได้ยินเลย
ว่านฝนตกเบิดมื้อ โอ้ น้ำขึ้นคักครับผม แต่ก่อนน้ำมันใสๆนะครับ ต้องถีบเลยจักรยานเนี่ย <laughs> จักรยานมันต้องถีบครับผม เสาเราก็ต้องถีบเลย
บ่ได้ถีบแค่
อันนี้มันจะไหลออกไปทะเลนะครับนี่ น้ำแดงๆนี่ผมว่าน่าจะมาจากภูเขาอ่ะ ฟังเสียงลมนะครับ โอ้ ลม